สวัสดีครับวันนี้อยู่กันกับ Ark Survivor นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Tapejara หรือภาษาอังกฤษเขามักจะเรียกกันว่า Tapejara นะฮะก็แล้วแต่ว่าจะเรียกยังไงแต่สำหรับผมฮะเรียกมันว่านก3ที่นั่ง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะทำนกคู่กันนะระหว่างนกตัวนี้กับนกยักษ์ฮะ Quetzal แต่หาอยู่หลายวันนะหาไม่เจอนะฮะในเซิร์ฟที่ผมเล่นคือมัน rare มากเลยงั้นวันนี้ก็มาทำความรู้จักกับนกตัวนี้ตัวเดียวก็แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้านก Tapejara นี้นะฮะก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตหนาวนะฮะเป็นเขตปกติแล้วก็อาจจะอยู่บริเวณภูเขาฮะอยู่ตามทั่ว map เลยนะครับอาจจะหายากสักหน่อยสามารถจับได้โดยง่ายนะฮะก็ใช้แค่โบล่าครับล็อกขาไว้ก็เท่านั้นเองนะฮะคล้ายๆกับจับนกหนังนั่นเองแล้วถ้าหากคุณไม่มั่นใจฮะว่าจะยิงล้มก่อนที่โบล่าเนี่ยจะหมดระยะเวลานะฮะก็สามารถสร้างกับดักนะฮะโดยใช้ dinosaur gate ล้อมรอบไว้นะฮะก่อนที่โบล่าจะหมดนะแล้วก็เอาประตูปิดครับไม่ให้น้องออกนะทั้งหน้าทั้งหลังตรงกลางนี่ก็เป็นรูให้เราสามารถยิงได้เฮ้ยใหญ่เกิน <laughs> ใหญ่เกินใหญ่เกินเอาไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาลองยิงดูครับเนี่ยฮะยิงเข้าไปที่บริเวณหัวฮะจะล้มง่ายครับตัวนี้ก็เลเวล141ครับยิงดอกเดียวไม่ล้มนะฮะเดี๋ยวจะเอาอีกดอกหนึ่งนี่คือผมใช้ลูกกระสุนที่ไม่ใช่ shotgun ฮะเป็นลูกกระสุนแบบลูกดอกแดงอ่ะตอนนี้ฮะล้มแล้วฮะก็ประมาณ2ดอกนะโอเคถ้าจะสร้างกับดักครับอาจจะสร้างให้ติดๆถี่ๆกว่านี้หน่อยนึงผมสร้างแบบมองไม่เห็นอ่ะมันเลยไปแต่ถ้าคุณมีเพื่อนฮะลุมยิงแป๊บเดียวก็ล้มแล้วนะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างกับดักซะด้วยซ้ำนะก็เน้นๆฮะหาตัวที่อยู่บริเวณพื้นนะจะจับง่ายนะครับถ้าเขาบินอยู่บนอากาศเนี่ยจะจับยากนะสำหรับสายสโลว์สายเล่นคนเดียวฮะก็อาจจะต้องหาตัวที่ขี่ไปยิงไปได้หรือว่าใช้วิธีการ ยิง grappling hook ครับใส่นกหนังนะฮะและให้นกหนังเนี่ยบินไปโจมตีนะแล้วก็สั่งหยุดทำวนไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับมันจะยุ่งยากหน่อยๆแล้วก็เล่นยากด้วยนะเนี่ยฮะจะเห็นว่ามีนก3ที่นั่งครับอยู่ด้านบนนะฮะผมก็สั่งให้ไปโจมตีพร้อมกับถือปืนยาสลบไว้นะฮะพร้อมที่จะยิงเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะยากขนาดไหน <laughs> เนี่ยฮะอย่างที่เห็นครับคือมันยากมากเลยนะฮะส่วนหนึ่งคือ grappling hook ครับผมอาจจะต้องเปลี่ยนจุดยิงนะไปยิงตรงท้องแทนนะฮะและนกหนังเนี่ยมันตามไม่ทันอยู่แล้วความเร็วเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันนะฮะแต่ถ้านกหนังใช้ skill ครับมันก็จะเร็วกว่านะฮะอ่ะมาลองยิงดูครับเอาโดนเฉยเอาโดนเฉย <laughs> โอเคโอเคเนี่ยฮะปล่อยหยุดฮะเดี๋ยวไปจิกตายนะครับแล้วก็กลับมาขึ้นนกหนังโอเค <laughs> นะฮะก็ยากอยู่แต่ถ้าคุณมีเพื่อนฮะก็เอานกหนังฮะคีบเพื่อนได้นะ กลับมาที่ตัวเลเวลสูงของเราฮะที่เราจับเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยกินเนื้อนะฮะก็หาเนื้อน่องก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะให้เป็นอาหารเม็ดครับถ้าคุณเจอตัวเลเวลสูงครับไม่อยากให้เปอร์เซ็นต์ลดเร็วหรืออยากให้ตื่นเร็วๆก็ใช้เป็นอาหารเม็ดสีม่วงนะฮะจะตื่นง่ายสุดอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าถ้าให้เป็นเนื้อน่องเนี่ยจะขึ้นเท่าไหร่นะฮะเจ้าตัวนี้เลเวล141ครับเมื่อกี้กินไปคำหนึ่งนะฮะเพิ่มมา18% 18.4 กินประมาณ6คำก็น่าจะตื่นฮะเลเวลที่เราจะได้ก็จะบวกมาอีก70เวลนะก็จะอยู่ที่ราวๆ211นะฮะโอเคตื่นมาละ สำหรับอานของเจ้าตัวนี้นะฮะจะมีอยู่ด้วยกัน2อานนะอานปกตินั่นแหละสามารถนั่งได้3คนฮะกับอีกอานหนึ่งจะเป็น Tek นะฮะซึ่งจะได้หลังจากที่เราฆ่าบอสมังกรแล้วนะฮะ engram นี้ถึงจะเปิดขึ้นให้เราสามารถ craft ได้ตอนเนี้ยเนี่ยเรายังไม่ได้ฆ่านะผมก็เลยยังไม่สามารถ craft ได้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา craft แบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วมาดูประสิทธิภาพของมันนะฮะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้มีความสำคัญยังไง แล้วตอนนี้ครับผม craft มาแล้วนะครับจะใส่อานให้น้องฮะเราจะต้องเลเวล55 ก่อนนะ engram craft อานนี่ถึงจะปลดนะครับส่วน status ที่เราจะอัพกันนะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายอะไรฮะซึ่งผมจะเล่นเป็นสายช่วย tame นะฮะก็คือให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วย tame โดยการเพิ่ม stamina ให้อยู่บนอากาศได้นานๆนะฮะอัพทั้งหมดแล้วก็อยู่ที่เกือบๆ 2,000 ถือว่ากำลังดี และเจ้าตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะบินไม่ได้รวดเร็วเท่านกหนังนะฮะแต่มันมีข้อดีก็คือมันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะกว่า แล้วก็ควบคุมได้คล่องตัวกว่านะฮะจะหลบซ้ายหลบขวาขึ้นบนลงล่างมันสามารถทำได้หมด และอย่างที่บอกไปครับว่านกตัวนี้เนี่ยมันนั่งได้3ที่นั่งฮะเราจะเป็นควบคุมครับอยู่ตรงกลางครับเราสามารถให้เพื่อนเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าได้นะฮะและเราก็วิ่งตามตัวที่เราต้องการนะให้เพื่อนยิงแทนอย่างเช่นในตอนนี้ฮะผมให้เพื่อนเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าครับแล้วก็ผมเป็นคนควบคุมฮะอยู่ตรงกลางโดยเราเนี่ยจะทดสอบการ tame อาร์เจนทวิตฮะแบบไม่ต้องสร้างกับดักนะซึ่งก็ง่ายๆฮะโดยการบินตามแล้วก็ให้เพื่อนยิงนะ เรียบร้อยครับก็แค่นี้แหละฮะไม่ต้องสร้างกับดักมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ย tame ได้ง่ายขึ้นและอย่าลืมครับถ้าคุณจะเล่นกับเพื่อนแบบนี้ฮะอาจจะต้องอัพน้ำหนักด้วยนะฮะน้ำหนักเจ้าตัวนี้เนี่ยรับได้400หน่วยโดยประมาณนะฮะซึ่งก็เพียงพออยู่ครับสำหรับ2คนที่ไม่ได้มีของมากนักนะแต่ถ้าคุณจะบรรจุคน3คนหรือว่า4คนฮะโดยการคีบอีกคนหนึ่งก็ต้องอัพน้ำหนักเยอะๆหน่อยสัก1,000อะ <laughs> ถึงจะเพียงพอฮะอันนี้ก็คือผมลองให้เพื่อนนั่งด้านหลังดูนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมองเห็นด้านหลังยากหน่อยแต่เราสามารถกดดูได้ฮะโดยการกด K มันจะเหมือนกับการปิด interface นะฮะและกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเหมือนเดิม อย่างที่บอกไปครับเจ้านกตัวนี้ฮะ3ที่นั่งก็จริงฮะแต่ก็สามารถคีบคนได้นะฮะเท่ากับว่าเราสามารถบรรทุกคนเนี่ยได้ถึง4คนเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมอัพน้ำหนักกันด้วยนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการควบคุมของเจ้านกตัวนี้กันดีกว่าฮะ อย่างที่บอกไปครับมันควบคุมได้ง่ายมากๆขึ้นลงซ้ายขวาก็ได้นะ นี่คือเลี้ยวซ้ายนะฮะ นี่คือเลี้ยวขวา แล้วถ้าคุณอยากลงล่างครับก็กดตัว C นะฮะ แล้วก็กด X เพื่อเงยหน้าขึ้นมาด้านบนนะฮะ ปกติเนี่ยเราจะกด W แล้วก็ใช้เมาส์ใช่ไหมในการค่อยๆบินขึ้นนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยคือคุณสามารถกด X เลยแค่ปุ่ม X ปุ่มเดียวมันก็จะบินขึ้นมาเลย แล้วก็กด C ฮะเพื่อลงไปด้านล่างนะครับโดยไม่ต้องกด S หรือว่าถ้าคุณจะลงจอดเนี่ยก็แค่กด Space Bar ปุ่มเดียวนะฮะน้องจะหาที่ลงจอดให้ และนอกจากนี้เองครับน้องตัวนี้เนี่ยยังสามารถเกาะภูเขาได้ด้วยนะฮะหรือเกาะอะไรที่แบบว่าเป็นแนวตั้งขึ้นมานะทำให้เราสามารถถือปืนแล้วก็ยิงศัตรูหรือ tame สัตว์ก็ได้นะครับแต่ประเด็นหลักๆนี่ก็คือเอาไว้ฟื้น stamina นะสมมติว่าคุณมีแต่หน้าผาสูงฮะไม่มีที่จอดจริงๆก็อาจจะเกาะภูเขาประมาณนี้ก็ได้ครับเพื่อฟื้น stamina นะ แต่ถ้าคุณจะจอดเพื่อ tame ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่ามุมมันแคบมากเลยฮะนี่คือผมพยายามฝืนเต็มที่แล้วเพื่อที่จะลอง tame อะไรสักตัวหนึ่งระหว่างที่เราจอดบนภูเขาขอบภูเขาตรงนี้ฮะมันไปไม่ได้ฮะมันฝืนไม่ได้ <laughs> นะฮะอาจจะต้องให้เพื่อนนะมายิงแทนนะครับเพราะว่าเพื่อนเราก็นั่งด้านหน้าด้านหลังอาจจะสะดวกกว่า ซึ่งข้อดีของการควบคุมง่ายนะฮะควบคุมไม่เหมือนนกตัวอื่นก็คือถ้าคุณต่อหรือสร้างอะไรที่เป็นแนวตรงแนวดิ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างได้แบบง่ายๆเลยนะฮะโดยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างฮะอย่างสมมุติเนี่ยผมต่อท่อขึ้นไปนะฮะมันจะเห็นได้ว่าไม่มีที่เหยียบแล้วก็สร้างยากนะครับเราก็ใช้นกตัวนี้ฮะควบคุมนะครับหาองศาที่เราจะแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็วางรัวๆก็ทำให้เราต่อสร้างอะไรได้แบบรวดเร็วนะฮะเอาเร็วไปหน่อย <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูพลังโจมตีของน้องตัวนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่า melee damage ของผมฮะอยู่ที่ 366 คือไม่ได้อัพเลยตั้งแต่จับมานะครับ weight 500 ผมว่าเพียงพอแล้วนะฮะ stamina ก็เยอะแล้ว ตอนนี้ผมจับไปลงเลือดบ้างนะครับ เผื่อว่าเวลาเราจะ tame อะไร เราโดนโจมตีนะฮะ ให้ตัวนี้เนี่ยมีถังเลือดสักหน่อยก็ยังดีนะครับอ่ะพลังโจมตีของน้องฮะก็ตีอยู่แค่ประมาณ 65 ฮะ จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยเหมาะสำหรับเอาไปใช้โจมตีสักเท่าไหร่นะ stat หลักๆ ก็จะอยู่ที่เลือด stamina แล้วก็น้ำหนักนะผมว่ามีแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ และเมื่อกี้ครับคือการโจมตีฮะและถ้าเรากด C เนี่ยระหว่างที่อยู่กับพื้นครับก็จะเหมือนกับยั่วยุศัตรูนะฮะแต่มันไม่ได้ล่อให้ศัตรูโจมตีฮะเหมือนกับร้องคำรามมากกว่านะผมว่าไม่มีผลอะไรมากมาย ส่วนอีกท่าหนึ่งครับก็จะเป็นการกดคลิกขวานะฮะในการคีบไดโนเสาร์ตัวเล็กๆฮะหรือคนก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปคือสามารถคีบคนขึ้นมาได้คล้ายๆกับนกตัวอื่นนะครับแต่เมื่อคีบแล้วเนี่ยอาจารย์ทวิตนะฮะมันจะโจมตีได้ใช่ไหมเจ้าตัวนี้ครับคีบมาแล้วก็คล้ายๆกับนกหนังฮะไม่สามารถโจมตีได้นะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะหยิบตัวที่เราต้องการนะฮะไปไว้ในที่ที่เราต้องการเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเจ้านก 3 ที่นั่งตัวนี้ฮะ ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีไม่แรงนะ แต่มันออกแบบมาให้บรรทุกคนได้นะครับ มากสุดก็ 4 คน เท่ากับว่า melee damage เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องอัพเลย จะไปลง stamina จะไปลง rage เพื่อให้บรรทุกคนได้มากขึ้น หรือว่าจะไปลงเลือดเพื่อไว้รับ damage ก็แล้วแต่คุณนะฮะ ซึ่งถ้าสาย PVP ฮะเล่นเซิร์ฟ PVP แน่นอนครับ มันอาจจะต้องมี stamina มี HP จำนวนมากฮะในการรองรับ damage หรือว่าในการบินไกลๆเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ stamina เยอะนะฮะ น้ำหนักก็อาจจะลดหย่อนลงไป แล้วแต่ว่าจะควบคุมยังไงนะอ่ะวันนี้ฮะสั้นหน่อย จริงๆว่าจะทำควบไปคู่กับนกยักษ์แต่หาไม่เจอจริงๆ เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันฮะ เจอนกยักษ์เมื่อไหร่ก็จะทำนกยักษ์ออกมาเป็นคลิปส่วนตัวของมันนะอ่ะสำหรับเกม ARK ครับก็พยายามจะทำให้ออกมาเยอะที่สุดนะฮะอาจจะไม่ได้ครบทุกตัวนะฮะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทำหลังจากที่ไม่ได้อัพนานก็จะกลับมาอัพอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าโปรเจกต์เกมนี้ผมยังทำไม่หมดนะก็จะทำให้มันหมดฮะอย่างน้อยไอซ์แลนด์เนี่ยมันน่าจะทำให้ครบทุกดันนะครับแล้วก็ครบทุกบอสฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ